วันนี้ วันแรกของเป็นการแสดงของน้องปอยนะคะ
แมวมาด้วย ครูแมวที่สอนภาษาจีน อาจารย์ใช่ช่วยหนูสอน
ไปค่ะ
ครูปอย
เออ ไปเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> วันนี้เป็นวันงานสะเดาะเคราะห์วันที่2ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่วันนี้น้องแสดงนะคะ
เปิดวันศุกร์วันแรก วันที่ 3
เป็นการแสดงของ เด็กอนุบาล2ใช่ปะ
วันนี้วันที่3
ไป เราเข้างานกันดีกว่านะคะ มาแล้วคนสวยของเรา <laughs> คนสวยของเรามาแล้วไปเลยค่ะเดินเข้างานเลยลูกไป
ว่ารถไฟ
อ้าว เจอเพื่อนแล้วไปด้วยกันเลย
เขาให้ติดฝั่งนี้แม่
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนได้ติดครั้งไหนก็ได้
เพื่อนหนูติดผมปลอมมา
หนูก็มีผมลอนของหนูอยู่แล้วไง
เพื่อนมาฝน
<laughs>
เขาฟังเขาเอาผมปลอม
อ๋อ ว้า
นั่นแหละ
ว
คนเนี่ยดันเพื่อนหนูมาอีกคนละ3
<laughs> ไป มีของขายเยอะแยะเลย อีกกี่วันคะพี่ปายแสดง อีก2 วัน เดี๋ยวเรามาดูพี่ปายแสดงกันบ้าง วันนี้เป็นตาน้องก่อนนะคะ เต้นยังไงคะ เต้นยังไงเอ่ย
ต้องเดินลงไปข้างใต้วัดญวนอ่ะ
<laughs> ใช่
บอกเลยวันนั้นแดดโคตรร้อน วันนี้ยังดีหน่อย
แก่พระภิกษุสามเณร
มีรถขายสวย
ครูบาอาจารย์
อืม
คณะนักเรียน นิสิต นักศึกษา ตลอดจนพุทธศาสนิกชน บุคคลทั่วไป และเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
มีรถไฟฟ้าด้วย
อนุรักษ์วัฒนธรรมทางพุทธศาสนา
ว้าว
มหายาน ใช้เป็นสถานที่
นี่มีคนมารอเราแล้ว
จังหวัดกาญจนบุรี
มีคนมารอด้วย
ว่าแล้ว
<laughs> อีว่าดี
แต่ว่าเดี๋ยวนางรำมันก็อยู่
<laughs>
ในโรงเรียนมืดตึ๊บ เขาเต้นใหม่
เขาเต้น ตรงไหนกันนะ
เขาเต้นข้างล่าง
เหรอ
เป็นลาย อุ้ยแม่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ว้าว
ก็เปลี่ยน
โอ้ ลืมชุดเปลี่ยนของน้อง
น้องเล่นได้น้องจะเล่นได้ไหม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนเทพมงคลด้วยนะครับ
ที่นี่นะคะ
ท่านผอ.ยงยุทธนะครับได้ส่ง
มี พิธีสะเดาะเคราะห์นะคะสะเดาะ
คุณครูจากโรงเรียนเทพมงคล
ดาวนพเคราะห์
มาช่วยนะครับ ซึ่ง
เป็นงานประจำปีทุกๆปีนะคะ
ท่านได้รับด็อกเตอร์แล้วนะครับ สมัยตอนนั้นเรียนโทด้วยกันมานะครับหลาน
ตื่นเต้นปะ
ฮะ
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเปล่าฮะ
เพื่อนหนู เพื่อนหนูอยู่เต้นใจแม่
เออจำท่าเต้นได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs>
หลังจากที่ท่านทุกท่านนะครับที่ทำพิธี ไหว้พระขอพรบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่นู่นไงแม่เป่าๆเขาเป็น
นะครับก็จะมีจุดบริการให้ ท่านได้ทำบุญ
นั่นไงคุณครู
โอ้โห
ครูภาษาจีนเนี่ย
มาฝน
ปีชงก็
แต่หนูก็
พิธีแก้ปีชงได้นะครับ
ตรงนี้ก็มีนะคะพี่เน่
เราจะมีสินแสเปิ้ลนะครับได้
เออ
คอย เป็นผู้ แนะนำนะครับ สามารถ เข้าไปสอบถามท่านได้นะครับ
เออ
วันนี้ใส่เสื้อแดงมานะครับนั่งอยู่ แล้วก็มี เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับ หลังจากท่านทำบุญเรียบร้อยแล้วเราก็ยังมี นะครับ มีน้ำมนต์นะครับมีพระพุทธเจ้าได้นั่งอยู่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนะครับเพื่อความ
โอ้โหมีหมุนด้วยเหรอ มีเดินหมุนด้วยเหรอ ไหนหมุนใหม่สิ moonwalk อ้าวอ้าว
ขอเรียนเชิญนะครับแวะไปที่บริเวณพระพุทธเจ้านั่งอยู่นะครับท่านก็จะได้ ปรับน้ำมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
งานมีจนถึงวันที่18นะคะ
ฮะ
เผื่อ
งานนี้ถึงวันที่20
เอ้ย 20ใช่ป่ะเอาวันนี้ 18 เออ
หนูเต้นวันสุดท้าย
แม่เข้าใจผิด ใคร สะดวกมาก็มานะคะ
มี5 วันโอ้โหเหนื่อยมาก
โอ้ โอ้
อยากไปกับเพื่อนบ้าง
ไฟสวยมาก
พ่อปาหันหน้ามา 1 2 3แม่ รถใหญ่มา
ไฟสวยไหม ไฟสวยไหม
สวย เยอะมาก
เหรอ รถนะ โอ้โห ของกินเยอะแยะไปหมด ว้าว
ใช่ไหมเวทีน้องอยู่แถวๆเนี่ย
หรออ่ะไป
ต้องเดินเข้าไป
เราไปดูกันโหแต่ของกินเยอะมาก
ใช่ ไม่อยากกินทุเรียนนะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
อยากกินทุเรียน
เดี๋ยวก่อนทุเรียน เดี๋ยวก่อน ไปก่อน ไปแสดงก่อนเพราะว่า
หมอนทองด้วยอ่ะ
น้องแสดงวันแรก เอ้ย แสดงชุดแรกใช่ป่ะ แม่ก็จะเบอร์เบอร์นิดนึงว้าว โห เธอเป็นลูกใครอะทำไมเธอสวยขนาดเนี้ย
อุ้ยแม่เมียหนีด้วย
เออ
นี่อ่ะเวทีหนูอยู่นี่อ่ะ
ค่ะ ต้องไปจับจองที่นั่งกันแล้วแหละ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจะแสดงที่นี่ ถึงแล้วค่ะ
เด็กหญิงพิชาพรขำชื่น เด็กหญิงชารินัทบุตรเนตร
เชิญค่ะ
เด็กหญิงนวรัตน์ล่มโพเย็น และเด็กหญิงนิชาพัฒน์คำพินาบุตร ในบทเพลงแก๊งเด็กหลงยุค
เย้ พร้อมนะคะ
และเพลงมอไซค์นุ่งสั้นนะคะ ถ้านักแสดงพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงดังๆให้กับนักแสดงของเราหน่อยค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไงคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันยวนเก อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ มีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากจะไกล จะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะทำให้ฉันคนแก่ ว่ามันเข้ากันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อย่ามาเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
การแสดงจากอนุบาล2ของเราค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้ ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนองไกลโพ้นที่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ คนที่คนที่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักให้ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงจากอนุบาล2นะคะจาก ชุด มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นแล้วก็รักข้ามคลองนะคะนักเรียนจ๋าหนูชิด
ชิดไปข้างหน้า ต่อชะตาเนาะสะเดาะอย่างลูก
เสร็จแล้
ดีใจนะก็มี
ว
อาจจะมี
เสร็จแล้วหนึ่งชุดค่ะคนนี้
ศิษย์เก่า มาเยี่ยมเยียนกันบ้างหรือ
การแสดงเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะโอ้
ศิษย์เก่าพาคนใหม่มาเยี่ยม
ดูทำหน้า อดเล่นบ้านลม
นะคะ
ว้า
บางคนก็มีอะไรอ่ะครูสอนมานะ
อดเล่นบ้านลมหรอ
แม่เขา เผลอๆบางทีรุ่นย่าเขา
โอ้ ดูทำหน้า คนสวย
สอนลูกมาอะไรอีกนะคะ
<laughs>
ก็ เสร็จจากตรงนี้
เมื่อวานก็ไปเล่นมานะ
ก็อย่าลืมไป
เดี๋ยวมันแตกนะคะปอย
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันนะคะด้านบนใช่ค่ะไปนมัสการขอพรจากหลวงพ่อโต
ไปเดินเที่ยวนะ
นะคะหรือถ้าช่วงรอและอยู่ในบริเวณนี้ก็สามารถไปนมัสการขอพรได้ที่ศาลา12ราศี
<laughs>
และพระตำหนัก
เย้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเป็นวันของพี่ปาย
นี่คือก็ปีหน้าแล้วอ่ะ
โอ้ใช่ปีหน้าจะเต้นอีกไหม
เต้น
<laughs> ไหนดูหน่อยซิสวยไหม
มีปีประกอบค่ะ
โอ้มีพี่ประกอบด้วย วันนี้แต่งชุดเป็นอะไรเนี่ยขอดู
ไม่รู้
ไม่รู้หรอวันเป็นแบบ อะไรนะ เหมือน ออกกำลังกายเหรอใช่ป่ะ
แม่แวะไปหาครูโจได้ไหม
ฮะ
แวะไปหาครูโจได้ไหม
ไม่ต้องครูโจ้ลงไปข้างล่างแล้วค่ะไป
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเรารีบไปที่เวทีการแสดงกันเนาะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย โอ้โห
อยากมีคนสงสัยว่าป๋ากับแม่แล้วก็น้องหายไปไหน
เออ
ไปจอดรถกันค่ะ
จำท่าเต้นได้ปะเนี่ย
ได้
ระดับนี้แล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ
คุณยายของพี่เพลง
อ่า สวยสุดๆอ่ะ ลูกสาวใครเนี่ย ฮะเธอเป็นลูกสาวใครเหรอ
ลูกสาวแม่
ไปค่ะ ไปละ
เพลงมีหรือเปล่า
มีหน้าแล้วผู้ชายเอาที่คาดผมมามันเก็บทรงไม่อยู่นี่เอง
นักแสดงนะคะในชุดนี้ทั้งหมด 17 คนด้วยกันนะคะสำหรับ
เยอะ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 
ค่ะจากนักเรียนชั้นป .2/2
กระจายลูกกระจายลูก กระจายลูกกระจายลูก
ทั้งหมดจัดแถว แถวตรง
นักแสดงแถวตรงทั้งหมด ทั้งหมดขวาเฮ้ย
เอา ว่าสงสัยยังตื่นเต้นธนพรวิไลเกษม เด็กหญิงชญานุชเชื้อโต เด็กหญิงกัญญาวีสุขโอสถ เด็กหญิงวิภาดาเจนพิบูลนราธิน เด็กหญิงกัญญารักษ์ ทัพวาทิน เด็กหญิงธนชาแก้วศรีเด็กชายภาคินอยู่เย็น เด็กหญิงสุภศรพินอิง
เป็นเพตาเดียวโอ้โอ้โอ้ตาเริ่มไม้ ส่งไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีทีทีสามทีทีทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ที่กูเมาจัด มาเป็นประจำและกูก็ยังยอม และกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเดิมแล้วก็โตกูก็เตะอยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่ตามว่าจะเพย์กูที่แบกกูไม่ใช่มันก็เองเธอก็ไปกับเธอไม่
ตัวตึงตัวตึง
มันก็คงไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนเรามันก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอนั้นก็เมาในโตอนพาไปนั่งดูปอละ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องไรโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้
เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงไม่ค่อยดูกูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองเลื่อนไหลกูก็เมามากมายฉันเมา
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ไกลนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้
ต้องค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาในเพลง เก็บทรง
เก็บทรงไม่ได้ ที่ผมมาจาก มาเป็น
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ขอกันมาแบบเยอะมากนะคะทุกคนแล้วแบบกอไก่ล้านตัวกันเลยทีเดียวนะคะพวกเราก็เลย ตัดจากกันเลยนะคะตามคำขอร้องนะคะ
คนทั้งเพลง ไม่ใช่มาแค่เองเธอแฟนเก่าเธอไม่
ซึ่งเพลงนี้นะคะเราได้ออกแบบท่าเต้นกันเพิ่มด้วย
มาเพลงที่สองกันเลยค่ะ
ใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากก็เป็นเสือ คนไหนชอบอ่อยลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยเว้ย
ลุกเลยครับลุกเลยครับผู้ปกครองลุกเลยครับลุกเลยครับลุกเลยผู้ปกครองลุกเลย
และพี่ได้ถูกใจหนูพอมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพักปีแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูพอมองยังไงก็ไม่เบื่อเอาไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพักปีแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสด
กางเกงวัยรุ่นกางเกงวัยรุ่น เนี่ยเก็บทรงไว้อยู่จริงๆด้วย อ่ะขยับไปตรงกลางลูกขยับไปตรงกลางครับปื้มปื้มขยับไปตรงกลางลูก
น้องปื้มใช่ไหมคะลูก
ถึงกับคานเลยลูก
อ๋อน้องปื้ม น้องปื้ม